ผมก็เกือบได้เวลารับประทานอาหารแล้วนะครับ เจ๊บุ๋มคนสวยของเราก็มาบริการแล้วนะครับ
เป้เอาอย่าง
ฮะ
เอาอย่าง
เอาน้ำพริกกับผักลวก ปลาชิ้นหนึ่งก็พอ เอารถบถือดอก ถ่ายคลิป
ถือนี่
ถ่ายคลิปอยู่
จักหน่อย
บถือดอกมันหนัก มันได้กินครับ มันจะมาทุกวัน มันจะมาทุกวันทุกวัน มองไปฝั่งนู้นนะครับก็ มีเข้ามาใหม่หนึ่งสองท่านนะครับมาด้วยกันครับมาด้วยกันมาจากจังหวัดระยองเด้อครับพี่น้อง จะมืดๆหน่อยครับ มาถึงช่วงบ่ายครับ บ่ายสองบ่ายสามนะครับ ก็ จะออกมากินข้าวด้วยกันนะครับ ระยะทางแสนไกล ตักไปให้น้องล้างบ้านนะครับ น้องมาไม่ได้เดินลำบากครับผม ไอ้น้องน้อยครับคืนนี้จะไปนอนเป็นเพื่อนดี เมื่อคืนนี้ก็ ออกไปนอนด้วยนะครับ ไปนอนด้วยไปเป็นเพื่อนนะครับ
ครับ
กินข้าวกินข้าวมาเด้อมาเด้อ มาเด้อครับ
กินแล้วครับมาดูมายากระชุ่มใส่กันเห็นหมด
เออ กองกันนี่เลยย้อนละบ่นี่ <laughs> โอ้ คนเสิร์ฟครับคนเสิร์ฟ คนไหนที่ออกมาไม่ได้ก็จะเอาไปให้แบบนี้นะครับ นี่คนสวยของเราก็จะจัดให้นะครับ โอ้ยเก็บบักตะกบ เล็บ แหล่เบิดนี่ เสร็จแล้วนะครับอ่า เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มทยอยทยอยกันมาครับผม อ่ะเดี๋ยวกินข้าวกันครับ อ่า ผมมาพอกันยามแรงๆครับหลังจากที่กินข้าวแล้วนะครับ บรรยากาศก็ครึมๆจักน้อยนะครับ นี่ก็เป็นรถของคุณพี่ที่มาจาก จังหวัดระยองนะครับก็นั่งคุยกันเมื่อกี้นะครับ ก็นั่งคุยกันเมื่อกี้นะครับ อ๋อก็ ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็คุยรายละเอียดการรักษานะครับ อ่าก็แกก็ถามว่า มีใบเสร็จมีอะไรให้ไหมนะครับก็ทักมาถามในเพจแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ว่ามีใบเสร็จหรือว่ามีใบรับรองแพทย์ให้ไหม บอกว่ามีแค่ใบเสร็จนะครับ ก็จะให้ถ่ายเป็น สถานที่ประกอบการนะครับเพราะว่าเรามีใบเอกสารรับรองออกมานะครับเป็นสถานที่สถานที่ประกอบการที่ถูกกฎหมายนะครับ ไม่ใช่ทำผิดกฎหมายนะครับเราทำถูกกฎหมายนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามารักษาที่นี่แล้วจะผิดกฎหมายนะครับไม่ใช่ครับเราทำถูกกฎหมายครับทุกขั้นตอนครับผม เอกสารครบครับ เอกสารครบผู้ป่วยสามารถถ่ายเอาไปได้เลยนะครับที่จะ ทำเรื่องเบิกนะครับสามารถถ่ายได้หรือว่าขอใบเสร็จรับเงินนะครับเราก็จัดให้ครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในห้องครับกำลังเข้าไปถ่ายอยู่นะครับ อยู่กับพี่ดาวนะครับอยู่ในห้องครับเข้าไปถ่าย เอาเอกสารนะครับแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่า พี่เขามาสองคนนะครับต้องนอนห้องพิเศษนะครับ นอนห้องพิเศษ ก็ ก็เป็นส่วนตัวนะครับอ่าก็ พี่ผู้ชายนะครับเดี๋ยวก็คงจะเดินออกมาพี่ผู้ชายนี่เป็นนะส่วนพี่ผู้หญิงเนี่ยไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ได้มาแล้วก็เลยทั้งสองคนเลยนะครับ เข้าคอร์สทั้งสองคนทั้งสองคนเลย อ่ามาทีเดียวคุ้มครับจะได้ไม่ เสียเวลาไปไปมาๆนะครับ คือมาครั้งเดียวครับสองคนเลยนะครับบอกว่ามีอาการขัดขัดนะครับก็เลย หมอดูให้นะครับ สองคนเลยนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะหยุดก็จะพายืดเส้นนะครับพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะพายืดเส้นพรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับพรุ่งนี้ทางนั้นหยุดนะครับผม ก็ฝากไปถึงผู้ป่วยทุกๆท่านนะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับที่ติดตามมาแล้วก็กำลังจะเดินทางมานะครับ ขอบอกก่อนนะครับพรุ่งนี้หยุดนะครับพรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันก็จะเปิดทำการวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ตั้งแต่สองโมงเช้าเป็นต้นไปเหมือนเดิมครับ สองโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับ วันนี้ก็ กินของหวานนะครับทีนี้มัมเบอรี่ครับ กำลังหวานเลยนะครับนี่ สัตว์ไปหลายลูกแล้วนะครับ สัตว์ไปหลายลูกแล้ว พี่ๆพนักงานก็ยังไม่ได้กลับนะครับ ยังไม่ได้กลับสักคนนะครับพี่แอมก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้กลับสักคนเลยพี่กิ่งก็เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อกี้นี้นะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับไปทำธุระนะครับ อ่าถ้าเอ่ยชื่อพี่กิ่งทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ ก็ไปทำธุระที่กรุงเทพมหานครเพิ่งกลับมาถึงครับก็ออกไป ทานข้าวกับพี่ปูนะครับเห็นว่าหิวข้าวนะครับ ก็คงสักพักก็คงจะเข้ามาครับ สักพักหนึ่งก็คงจะเข้ามานะครับผม ก็เหลือทุกคนครับยังอยู่ครบยังไม่ได้กลับครับ ยังต้องเคลียร์งานนะครับ เคลียร์งานกันอยู่ครับ เคลียร์งานกันอยู่ยังไม่ได้กลับกับพีเอ็มก็ต้องเคลียร์ครัวนะครับ ไม่งั้นแมวเล่นเละแน่นอนครับ แมวเล่นเละแน่นอน มาเด้อกินของหวานนี่ เต็มจานเลยนี่ <laughs> กินของหวาน <laughs> เป็นพี่พันธ์นะครับ พี่พันธ์นะครับอยู่บ้านหลังนู้นครับบ้านของ แม่ย่าของพี่ปูครับบ้านหลังใหญ่ เป็นบ้านของเฮียครับ ก็จะเป็นแม่บ้านอยู่ที่นั่นครับก็เอากับข้าวมาให้เฮียนะครับ เอาข้าวมาให้เฮียแล้วก็มา ช่วยดูแลเฮียทางนี้นะครับ ช่วยดูแลเฮียด้วยนะครับ น้ำเหรือพี่ ไม่ใช่หมดแล้วบ่
หมดแล้วน้ำแพ็คอ่ะ
ใช่น้ำแพ็คคงจะหมดแล้วแหละ
หนูไม่ได้สั่งมา
เป็นบรรยากาศตอนค่ำๆครับผม เคลียร์ค่าใช้จ่ายอยู่นะครับ ที่มาจากระยองนะครับ ก็ฝากไปถึง ผู้ป่วยทุกๆท่านนะครับที่มี อาการกระดูกทับเส้นนะครับตามจุดต่างๆของร่างกายนะครับผม อาการกระดูกทับเส้น ตาม จุดต่างๆของร่างกายนะครับ แนะนำที่นี่ได้เลยนะครับร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม นี่ก็จะรับรักษาโรคกระดูกทับเส้นทุกจุดของร่างกายครับผม ไม่ว่าจะเป็นกระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนนะครับอย่างคุณพี่ท่านเนี่ยนะครับนี่ครับ กระดูกหนีบเส้นนะครับ กระดูกหนีบเส้นยาวเลยนะครับ เนี่ยเป็นสะสมมานานนะครับ สังเกตท่าเดินนะครับ เป็นสะสมมานานแล้วก็ทนทนความเจ็บปวดนะครับ ทนความเจ็บปวดตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นนะดีขึ้นเรื่อยๆครับ อีกหน่อยก็จะปล่อยไม้เดินได้แล้วนะครับแต่ก่อนมานี่สี่ขานะครับ แต่ก่อนนี่สี่ขา โยนทิ้งเลยพี่ โยนแม่งเข้าป่านู่น <laughs> โยนนั่นเข้าป่านู่นเกะกะ <laughs> โยนเข้าป่าเลย ออกกำลังกายครับขยันครับขยันยืดเส้นขยันบำบัดตัวเองนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะกลับหรือยังนี่ โอ้น่าจะยัง รอ รอมาดามใช่ไหม รอมาดามเหรอ ยังไม่ได้กลับสักคนเลยนะครับ พี่บีทีมงานยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับ เดินเข้าในครัวแล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับที่นี่ก็รับรักษาโรคกระดูกทับเส้นทุกๆจุดของร่างกายนะครับ ก็สามารถ โทรมาสอบถามนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับตั้งแต่สองโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับ สองโมงเช้าถึงสี่ทุ่มแล้วก็ทักมาที่เพจครับเพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ อ่าก็ขอฝากด้วยนะครับผม อยู่ไม่ไกลไม่ไกลครับ <laughs> จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมไม่ไกลไม่ไกลจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับห้องนวดครับ อ่า ห้องนวดนะครับ นี่นะครับ ที่ชื่อว่าร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ ใครเป็นกระดูกทับเส้นนะครับโทรเข้ามาได้เลยถ้าผ่านการคัดเคสนะครับได้เข้ามาแน่นอนนะครับ เหมือนที่คุณพี่สองคนเมื่อกี้นะครับ นี่ที่มาจากระยองนะครับเนี่ยก็ผ่านการคัดเคสจากผมนี่แหละครับก็ได้โทรเข้ามานะครับ ก็ได้ ก็ได้โทรเข้ามาแล้วก็ ทักเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับก็มาถึงวันนี้นะครับ ก็มานี่เห็นไหมครับ ไกลแค่ไหนก็ต้องมาครับ อ่าก็ยินดีต้อนรับนะครับเป็นทางการทั้งสองท่านเลยครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจทาง ร้านเรานะครับที่ให้ความไว้วางใจทางร้านเราขอบคุณผู้ป่วยทุกๆท่านทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาที่ติดตาม YouTube นะครับช่องของผม ยังติดตามมันเสมอมาขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ยังไม่ทิ้งกันครับผมที่ยังติดตามยังดูคลิปของผมตลอด ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็จะทำ พยายามนะครับจะพยายามทำคลิป ที่ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้คนป่วยมันก็น้อยนะครับ ก็กำลังจะเริ่ม ทยอยกันมานะครับบางท่านก็จะกลับบ้านนะครับ บางท่านก็จะกลับบ้านนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับก่อนที่จบคลิปนะครับก็ เมื่อกี้ว่าจะจบไปแล้วนะครับว่า สำหรับผู้ป่วยที่กำลังจะเดินทางเข้ามานะครับ สำหรับท่านที่จะเดินทางเข้ามาใหม่นะครับผมมีข่าวดีจะบอกนะครับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ คือตอนนี้คือพ่อของคุณหมอหรือว่าอาจารย์หมอดูยังอยู่ที่นี่นะครับ ท่านจะอยู่ที่นี่อีกประมาณอีก ครึ่งเดือนนะครับ ถ้ามาตอนนี้เนี่ย จะเป็นการโชคดีมากๆเลยนะครับ จะเป็นโอกาสทองเลยนะครับเพราะว่าได้เจอกับอาจารย์หมอนะครับเป็นพ่อของคุณหมอเองนะครับ คิดดูว่าคุณหมอที่รักษา พวกเราอยู่ที่นี่ขนาดไหนนะครับแล้วพ่อของท่านจะขนาดไหนนะครับ คิดดูครับเนี่ยทุกๆคนที่เข้ามานี่ล้วนโชคดีครับ ทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับโชคดีมากๆเลยนะครับรวมถึงสองท่านที่เข้ามาเนี่ยครับมาจากระยอง ได้รักษากับ อาจารย์นะครับอาจารย์หมอ ท่านก็ดีใจนะครับ บางท่านก็ทักมานะครับ ทักมาว่า อาจารย์หมออยู่ถึงวันไหนอันนี้ ผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับ ยังยังให้ข้อมูลที่ชัดเจนไม่ได้แต่ที่ รู้ๆมานะครับคร่าวๆประมาณครึ่งเดือนนะครับอันสองอาทิตย์นะครับท่านก็จะเดินทางกลับ เพราะว่ามีผู้ป่วยรอท่านอยู่ ที่กรุงเทพหรือว่าที่อื่นเยอะครับคือท่านไม่อยู่กับที่นะครับ ท่านก็จะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่อยู่กับที่นะครับ ท่านก็จะไปเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับผมมาเจอกันคลิปหน้าครับ
เก็บเหนื่อยนะ ที่บันเทิงทำอะไร
ก็เดือน